ดีจ้า วันนี้เสนอเมนูเสนอเมนู อ่อมไก่อ่อมไก่ นี่ ขั่ว ตะไคร้ หอม พริก ตำ มาคั่วมันสุกจักหน่อยก่อน คั่วคั่วคั่วเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็คั่วคั่วจ้ะ ปั๊บ อ่าไก่ใส่เลย อืม ไก่ใส่แล้วก็คนคน คนไก่มันสุกก่อน ปล่อยมันสุกก่อนจ้า รอเดือดแป๊บหนึ่ง นี่จ้า เริ่มแห้งแล้ว เอาบัก หุ่งใส่เลยบัดนี้ บักหุ่งใส่บักหุ่งใส่ บักหุ่งก็คือมะละกอล่ะจ้ะอันนี้คือบักหุ่ง หรือคนไทยเอิ้นมะละกอ นี่จ้ะ น้ำใส่แต่พอท่วมก็พอ จึดจึดจึด เดี๋ยวบักหุ่งมันยุบน้ำก็จะหลายเองจ้ะเอาแต่พอท่วมก็พอแล้ว มันอ่อนมันยุบเดี๋ยวน้ำจะหลายแล้วน้ำบักหุ่งออกมานำแหน่ รอให้เดือดจ้า เดือดแล้วจ้าสุกแล้วจ้ามาปรุงแล้วจ้าปรุงรสเลย ใส่น้ำปลาจ้า ข้าวคั่วจ้า จ้าใส่เลยข้าวคั่ว ปึ๊บตามด้วยใบแมงลักจ้า มีใบผักกะแยงสองยอดฝนตกออกไปซื้อบ่ได้ เรียบร้อยจ้าแกงอ่อม แกงอ่อมไก่ใส่หมากหุ่ง หรือเอิ้นว่าแกงมะละกอ แกงอ่อมมะละกอใส่ไก่ จ้ะโอเคเสิร์ฟแล้ว ปิดแก๊สได้เลย นี่จ้าหน้าตาแกงอ่อมไก่ใส่บักหุ่ง เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟกินได้เลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอเวลากินข้าวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า